สวัสดีครับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีหาเงินจาก YouTube นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอเปิดสร้างรายได้ไม่ต้องรอสปอนเซอร์นะครับทำวิดีโอปุ๊บนะครับแล้วก็ไปหาเงินได้เลยทันทีมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่รอเปิดสร้างรายได้จาก YouTube นะครับก็คือรอนานมากเลยใช่ไหมครับหรือว่าบางทีเนี่ยต้องรอให้มี Subscribe เยอะๆถึงจะมีสปอนเซอร์เข้ามาติดต่อเราแต่วิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับว่าเออเราทำวิดีโอใน YouTube เนี่ยนะครับแล้วมันหาเงินได้เร็วที่สุดเนี่ยมันมีวิธีไหนกันบ้างโดยผมได้รวบรวมมาไว้ห้าวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเราก็ขายสินค้าของเราเองนะครับสินค้าของเราเองเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำ โอ อี เอ็ม ทำสินค้าอะไรขึ้นมาใหม่แล้วครับเราลองดูว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยมันกระแสมันมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้เนี่ยคนนิยมปลูกต้นพลูด่างกันนะครับเราเนี่ยก็ทำวิดีโอนะครับเราก็ไปซื้อนะครับเราลองไปติดต่อดูว่าเออแถวไหนมันมีขายพลูด่างบ้างนะครับเราก็ลองไปดูว่าเออราคาต้นทุนเท่าไหร่นะครับเราก็ไปคุยกันอะไรให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองซื้อมาสักหนึ่งต้นนะครับซื้อเมล็ดพันธุ์มานะครับแล้วก็ลองมารีวิวนะครับสอนวิธีการปลูกนะครับปลูกต้นพลูด่างยังไงนะครับวิธีการดูแลนะครับแล้วก็วิธีการขายนะครับทำเป็นวิดีโอนะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อัพขึ้น YouTube ไปแล้วเราก็ตั้งชื่อ keyword เนี่ยให้คนค้นหามาเจอนะครับทีนี้เนี่ยพอเวลาเราพูดเวลาเราอธิบายอะไรไปเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับในวิดีโอเนี่ยเราใส่เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทรเอาไว้ให้คนเนี่ยโทรมาหาเรานะครับเพื่อที่ว่าคนสนใจจะซื้อละอ่ะโทรมาเลยแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะให้เขาไปคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่า add ไลน์เนี่ยนะครับมันยากนะครับก็ใส่เบอร์โทรไปเลยนะครับใส่เบอร์โทรแล้วก็เวลาคนไปเจอนะครับค้นหา keyword คำว่าอย่างเช่นวิธีปลูกต้นพลูด่างนะครับวิธีหาเงินจากต้นพลูด่างนะครับแบบนี้เนี่ยคนเขาก็จะสนใจนะครับดูว่าอ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองแล้วเราจะขายอะไรล่ะนะครับเราก็ขายเมล็ดนะครับขายต้นพลูด่างขายอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำต้นพลูด่างเช่นกระถางนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับไอ้พวกรดน้ำต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับก็ขายได้หมดเลยจะเห็นว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอนะครับผมจะมาบอกว่าเออถ้าเราไม่มี sub ยังไม่มีคนติดตามเลยเนี่ยนะครับจะทำยังไงให้คนมาเจอวิดีโอเรานะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกวิธีทำไปก่อนนอกจากนั้นเนี่ยก็ลองดูว่าเทรนด์ตอนนี้มันมีอะไรมาอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยฟ้าทลายโจรนะครับปลูกต้นฟ้าทลายโจรนะคนก็อยากจะซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับแล้วก็ฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการที่จะเหมือนทำให้เราแบบมีภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับคนก็สนใจกันมากเลยครับจะปลูกไว้กินเองจะปลูกไว้ขายอะไรทำนองนี้นะครับ เราก็ทำวิดีโอเลยนะครับฟ้าทะลายโจรนะครับปลูกยังไงซื้อที่ไหนนะครับดูแลยังไงนะครับเอามาทำเป็นเมล็ดนะครับทำเป็นยาเนี่ยทำยังไงนะครับเราก็ทำรายละเอียดพวกนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เบอร์โทรนะครับแบบที่ผมบอกอะใส่เบอร์โทรให้มันอยู่ด้านล่างวิดีโอของเราแบบนี้นะครับคนเห็นเบอร์โทรเนี่ยจะได้โทรมาหาเรานะครับแล้วก็นะครับมันจะมีสินค้าอะไรอีกนะครับที่เราสามารถทำวิธีนี้นะครับก็คือขายนะครับพูดว่าเออทำยังไงปลูกยังไงอย่างเช่นต้นแคคตัสนะครับหรือว่าวิธีการซ่อมนะครับซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับซ่อมคอมซ่อมเครื่องจักรนะครับซ่อมเครื่องตัดหญ้าวิธีแก้ปัญหาอะไรสักอย่างนึงนะครับที่คนเนี่ยต้องการดูต้องการรู้นะครับแล้วสามารถ tie-in นะครับก็คือเออถ้าคุณอยากจะได้เครื่องมือตัวนี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้วิธีการเริ่มต้นเนี่ยนะครับเรามีอุปกรณ์ชุดเริ่มต้นให้นะครับเราก็ขายอย่างนี้เลยนะครับมันก็คือการทำวิดีโอขายของนั่นเองนะครับซึ่งการทำวิดีโอขายของเนี่ยนะครับมันก็บอกกันตรงๆเลยนะครับก็คือขายนั่นเองแต่แนวทางในการทำวิดีโอเนี่ยก็คือการให้ความรู้นะครับแล้วก็ tie-in ด้วยการบอกว่าเรามีอุปกรณ์ให้คุณพร้อมแล้วนะนี่คือวิธีการทำวิดีโอนะครับอันแรกเลยที่ผมจะมาแนะนำนอกจากนั้นเนี่ยก็ใครที่ทำอาหารเก่งนะครับก็สอนทำอาหารนะครับสอนทำอาหารแล้วก็ขายอุปกรณ์นะครับสอนทำขนมแล้วก็ขายสูตรนะครับแล้วก็ขายอุปกรณ์นะครับขายวัตถุดิบชุดเริ่มต้นเห็นไหมครับว่าเนี่ยพวกนี้เนี่ยสามารถหาเงินได้ทันทีแล้วสินค้าที่เราจะไปเอามาขายเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของเราก็ได้นะครับเราไปติดต่อร้านค้านะครับร้านค้าส่งแถวบ้านขอราคาส่งเข้ามาดูนะครับเราก็มาจัดเป็นเซตนะครับแล้วก็ขายวิธีนี้เนี่ยก็ลองไปทำกันดูนะครับวิธีที่สองก็คือบริการครับใครที่มีทักษะในการที่จะไปบริการอย่างเช่นรับตัดหญ้านะครับรับตกแต่งสวนรับซ่อมแอร์ซ่อมคอมแบบที่แบบไป service ในที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับก็คือเราสามารถทำวิดีโอเนี่ยเจาะจงไว้เลยอย่างเช่นนะครับรับตัดหญ้านะครับตามด้วยอำเภอตำบลนะครับหรือว่าย่านที่เราอยู่เราก็คือเราจะเจาะเฉพาะเมืองตำบลแถวๆนั้นเลยนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็อยากจะหาคนมาตัดหญ้าแถวบ้านเนี่ยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็พิมพ์ Google นะครับแล้วก็หาคนตัดหญ้านะครับแล้วก็ตามชื่อตำบลอำเภอแบบนี้นะครับมันก็เป็นเหมือนกับการเจาะนะครับเจาะกลุ่มเป็น local นั่นเองนะครับก็คือท้องถิ่นนั่นเองนะครับก็วิธีนี้เนี่ยก็สามารถทำได้จะเป็นการซ่อมแอร์นะครับรับซักผ้านะครับรับซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับรับดูแลสุนัขนะครับอะไรพวกนี้ถ้ามันเป็นอะไรที่มันแบบบริการถึงบ้านได้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับเราก็สามารถใช้ YouTube เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวว่าเออเรารับทำอะไรบ้างแล้วเราก็มีบริการนะครับเข้าไปถึงหน้างานเลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรอะไรเรียบร้อยใต้วิดีโอแบบนี้นะครับผมก็เคยใช้บริการในพวกข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องอาหารคลีนพวกนี้เนี่ยผมก็สั่งมานะครับก็ใช้ Google เนี่ย search แล้วก็เจอไอ้เว็บพวกนี้นะครับเขาก็ส่งอาหารมาถึงบ้านนะครับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นก็มีพวกบริการอยู่ไฟบริการนวดบริการแก้เส้นอะไรพวกนี้เนี่ยอะไรที่มันเป็นบริการแล้วจะต้องเข้าไปหากลุ่มลูกค้าที่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันบริการฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำวิดีโอขึ้นมาได้เลย อันที่สามก็คือ การเป็นที่ปรึกษานะครับ ที่ปรึกษามันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีบริการในเรื่องของการดูแลนะครับกองทุนรวม การดูแลการออมเงินนะครับ การให้บริการให้คำปรึกษาในเรื่องของการซื้อหุ้น การลงทุนหุ้นนะครับ การให้คำปรึกษาอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยผมก็สามารถให้คำปรึกษาได้ในเรื่องของการทำ Shopee Lazada Affiliate นะครับทำเว็บไซต์ การให้ความรู้นะครับการทำ YouTube พวกนี้เนี่ยผมก็สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ให้ความรู้ได้นะครับ เราก็ทำวิดีโอขึ้นมาเหมือนอย่าง YouTube เนี่ยนะครับเหมือน YouTube ที่เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับการที่ผมให้ความรู้แล้วก็ดึงดูดกลุ่มคนที่ต้องการความรู้นี้เนี่ยนะครับเห็นแล้วว่าผมเนี่ยสามารถช่วยเหลือเขาได้เนี่ยเขาก็จะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอคำปรึกษานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คิดเป็นค่าบริการอะไรเป็นรายชั่วโมง รายเดือนอะไรก็ว่าไปได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกบัญชีนะครับ การปรึกษาการทำบัญชีว่าเออเราจะจดบริษัททำยังไงอะไรพวกนี้เนี่ยก็ทำวิดีโอทำเป็นสื่อออกมานะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับ จะเช่าบ้านจะลงทุนในการทำห้องเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับ หรือว่าใครที่มีปัญหาทางด้านจิตใจนะครับ อยากจะปรึกษาในการ coaching นะครับ ในการปลดล็อก mindset นะครับ หรือว่าแก้เครียดนะครับ อยากจะบรรเทาในเรื่องของจิตใจนะครับ ก็ทำ YouTube ขึ้นมานะครับ เล่าเรื่องราวว่าเราแก้ปัญหาอะไรเขาได้ แล้วก็ถ้าอยากจะได้คำปรึกษาเนี่ยก็โทรมาได้นะ หรือว่า add ไลน์อะไรมาก็ได้เหมือนกันนะครับ อันที่สี่ก็คือนะครับสอนตัวต่อตัวนะคือการที่เราไลฟ์กันนะครับ หรือว่าเป็นซูมเนี่ยคุยกันตัวต่อตัวนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคือให้คำปรึกษานะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นการติวนะครับ เหมือนติวเตอร์สอนหนังสือสอนวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็สามารถสอนได้ก็คือสอนพวกทำการตลาดออนไลน์เนี่ยผมก็สอนตัวต่อตัวได้ อันนี้ก็คือสอนตัวต่อตัวนะครับ อันที่ห้าสุดท้ายละนะครับก็คือ affiliate นะครับ affiliate เนี่ยก็คล้ายๆกับขายสินค้าของตัวเองแหละ แต่ว่าเราอ่ะไม่ต้องมีสินค้าเอง เราแค่แค่มีหน้าที่รีวิวนะครับ รีวิว gadget นะครับ รีวิววิธีการใช้ gadget ต่างๆนะครับ มี gadget มาใหม่นะครับ แล้วเราก็บอกว่าใครสนใจซื้อนะ แปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ คลิกซื้อใต้ลิงก์เนี่ยนะครับ ได้ส่วนลดเพิ่มนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนกับการขายสินค้าของตัวเองนะครับ ขายสินค้าของตัวเองเนี่ยก็คือให้เขาโทรมาให้ add ไลน์มานะครับ แต่นี้เนี่ย affiliate ก็คือเน้นให้เขาคลิกผ่านลิงก์ของเรา เพื่อที่เขาจะได้ไปซื้อของแล้วเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ รีวิว gadget นะครับ รีวิวสินค้าบริการต่างๆ รีวิวครีมเครื่องสำอางนะครับ สอนการแต่งหน้าแล้วก็tie-in ในการที่บอกว่าจะซื้อสินค้าที่เรารีวิวเนี่ยนะครับ ก็อยู่ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยครบ ห้า ข้อแล้วนะครับ แล้วสำหรับคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ ก็เราทำวิดีโอมันก็เหมือนปกตินี่ แล้วเราจะไปโปรโมทยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยวิดีโอนี้เนี่ยมันคือการขายแบบไม่ขายก็คือให้ประโยชน์ให้ความรู้ แล้วก็tie-in นะครับ การขายเอาไว้ท้ายสุดนะครับ ก็คือไม่ได้แบบเป็นขายตรงนะครับ ก็คือแบบเป็นการให้ความรู้อย่างเช่น สอนปลูกต้นพลูด่างนะครับ เสร็จแล้วก็tie-in ว่าเออถ้าคุณอยากจะได้อุปกรณ์ชุดเริ่มต้นในการปลูกนะ เราก็มีให้พร้อมคู่มือนะครับ เป็น ดี วี ดี นะครับ สอนการปลูกอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถเอาไปโปรโมทได้ที่ไหนบ้าง หนึ่งก็คือเราก็อัปโหลดขึ้น YouTube ปกติเนี่ยนะครับ แต่ว่าวิธีการก็คือเราก็ ยิงโฆษณาใน YouTube นั่นเองก็คือยิงขายเลยนะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยโทรมาเบอร์นี้สองก็คือยิงโฆษณาใน Facebook เลยนะครับยิงโฆษณาใน Facebook เนี่ยก็ง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถวัดผลได้ง่ายก็คือเวลาคนทักเข้ามาใน Facebook เนี่ยเราสามารถนะครับปิดการขายได้เนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่าอ๋อมันขายได้จากโฆษณาตัวไหนนะครับ interest ไหน audience ไหนนะครับก็จะง่ายกว่าตัว YouTube Ad เยอะนะครับอันที่สามง่ายหน่อยก็คือเราก็เอาวิดีโอของเราเนี่ยนะครับไปแปะลิงก์ตามกลุ่มต่างๆนะครับไอ้กลุ่มปลูกต้นไม้เนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับกลุ่มคนแต่งบ้านเนี่ยกลุ่มคนหลงรัก gadget ต่างๆนะครับมีเยอะมากๆกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็ไปเฟ้นหากลุ่มที่มีคุณภาพก็คือเป็นกลุ่มที่คุยกันเรื่องให้ความรู้นะครับเรื่องปรึกษาปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะชื่นชอบอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์คุณภาพนะครับให้ความรู้เนี่ยเขายินดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าพวก Facebook Group เนี่ยเขาไม่ยินยอมให้เราแปะลิงก์ YouTube ของเราล่ะเราจะทำยังไงนะครับเราก็ไปติดต่อเจ้าของ Facebook Group เลยบอกว่าขอปักหมุดเนี่ย YouTube เราเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยคุณคิดค่าแปะเท่าไหร่นะครับถ้าเขาบอกเสนอราคามาแล้วเรารับได้นะครับก็คือเราแปะลิงก์แล้วเนี่ยมันมียอดขายขึ้นมานะครับมัน cover ค่าใช้จ่ายอย่างเช่นผมเคยไปติดต่อกลุ่มนึงนะครับเขาก็คิดผมนะครับปักลิงก์เนี่ย สองพัน บาทต่อเดือนนะครับโคตรถูกเลยใช่ไหมครับแล้วยิ่งถ้าเป็นกลุ่มคุณภาพก็คือกลุ่มที่คนเนี่ยเข้าถึงนะครับแต่ละโพสต์เนี่ยคนคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์คุยกันเยอะเนี่ยแบบนี้เนี่ยคุณภาพนะครับยิ่งมีกลุ่มคุณภาพนะครับคนก็จะยิ่งสนใจสื่อวิดีโอของเราเนี่ยนะครับได้มากกว่ากลุ่มที่มีแต่คนขายของนะครับอันนี้ก็เลือกกลุ่มให้ดีๆนะครับอันที่สี่นะครับก็คือไปแปะลิงก์ในพันทิปแต่ไปแปะลิงก์ YouTube ตรงๆในพันทิปเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องเขียนนะครับเราต้องเขียนพิมพ์เป็นข้อความนะครับแปะรูปภาพสวยๆนะครับในรูปภาพเนี่ยอาจจะมีเบอร์โทรของเรานะอาจจะมีไลน์ของเรานะครับแล้วเราก็แปะ YouTube เอาไว้ท้ายสุดทำตาม step นี้เลยก็คือให้มันเป็นบทความที่มันมีคุณภาพให้ความรู้คนให้ประโยชน์คนครับคือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเน้นให้ประโยชน์ให้คุณค่าให้ประโยชน์คนก่อนนะครับอย่าเพิ่งขายขายตรงเกินไปเนี่ยนะครับออกมาปุ๊บขาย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 แบบนี้นะครับโอกาสที่คนจะหนีเนี่ยมีเยอะมากๆเน้นให้ก่อนนะครับให้คนมาติดตามเราอินกับเราก่อนนะครับว่าอ๋อมันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับเสร็จแล้วค่อยแปะค่อย tie-in ท้ายสุดอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือการไปโพสต์ในเว็บบอร์ดอย่างเช่นการปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับมันจะมีเว็บบอร์ดที่เกี่ยวกับข้องเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเยอะมากๆเลยพวกนี้เนี่ยง่ายมากนะครับก็ไปตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดแล้วก็โพสต์แล้วก็แปะวิดีโอของเราเลยนะครับแล้วเว็บบอร์ดแนวๆพวกนี้เยอะมากๆยังไม่น่าเชื่อนะครับว่ายังมีคนใช้เว็บบอร์ดอยู่ถูกไหมครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับถ้าเป็น gen ใหม่ๆเนี่ยก็คืออาจจะอยู่แต่ในพวกโซเชียลนะครับแต่ว่าเว็บบอร์ดก็ยังมีคนเข้าอยู่นะครับอาจจะเป็นกลุ่มคนบางกลุ่มที่ยังใช้เว็บบอร์ดอยู่นั่นเองนะครับไอ้พวกเว็บบอร์ดการเกษตรเนี่ยนะครับมีคนอยู่นะครับก็คือเขาอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะไม่ได้ชอบชื่นชอบในการใช้ Facebook เนี่ยก็ การเข้าเว็บบอร์ดเนี่ยอาจจะเหมาะกับสมกับเขามากกว่า ซึ่งถ้าเป็นเว็บบอร์ดแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมนะครับใส่เบอร์โทรนะครับให้มันชัดๆเพราะว่าเขาจะได้โทรมาง่ายๆนะครับเบอร์โทรที่เราจะใส่เนี่ยก็แยกไว้เลยว่าอันนี้เนี่ยก็คือเบอร์โทรสำหรับการที่เราติดต่อธุรกิจเราเท่านั้น อย่าไปใส่เบอร์ส่วนตัวนะครับเพราะไม่งั้นตอนหลังเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมั่วหมดเลยก็คือเบอร์ส่วนตัวก็มีคนโทรมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ยนะครับมันจะติดอยู่ใน Google มันจะติดอยู่ใน Search Engine เนี่ยไปตลอดนะครับคนจะโทรเข้ามาหาเราตลอดนะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการหาเงินนะครับจาก YouTube นะครับจากการทำวิดีโอนั่นเอง หัวใจมันก็คือการทำวิดีโอคอนเทนต์นั่นเองนะครับที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้คนนะครับแล้วก็ tie-in นะครับว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นได้ง่ายๆเนี่ยก็ซื้อที่เราเลย ก็คือมาที่เดียวจบอะนะครับไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับทำวิดีโอดีมากสอนดีมาก เรามักจะไปเห็นว่าเออหาซื้อที่ไหนเหรอนะครับต้องไปซื้อที่ไหนนะครับทำยังไงบ้างนะครับเนี่ยนี่คือปัญหานะครับแล้วถ้าเราทำวิดีโอนะครับแล้วเรามีจบทุกอย่างเลย เรามี ดี วี ดี ให้ฟรีนะครับสอนทุกขั้นตอน เรามีอุปกรณ์ชุดเริ่มต้นนะครับให้พร้อมเลยนี่แบบนี้นะครับเราพร้อมแล้วนะครับเรามีคู่มือทุกอย่างเนี่ยนะครับว่าคนที่เขาสนใจเนี่ยก็จบเลยนะครับดูวิดีโอเราปุ๊บจบเลยซื้อเลยเราได้ตังค์นะครับทุกคน happy win-win นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรารู้ปัญหาของคนนะครับแล้วเราก็ให้ประโยชน์นะครับให้สิ่งที่รู้สึกว่ามันคุ้มมันเกินกว่าที่เขาคาดหมายเอาไว้นะครับแค่นี้เนี่ยก็ได้เงินแล้วนะครับใครที่คิดว่ามีไอเดียนะครับอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ